I wanna see you run anywhere you want. Never let the darkness hold you back. No fear of getting lost. I wanna see you.
เพิ่งไปหาแร่ไม่ได้เดี๋ยวเราก็ เข้าบ้านดีกว่าไป เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ MeoKung กับ Minecraft PE 15.0 B1 นะครับ วันนี้ผมก็จะสอนเหมือนต้นคลิปก็คือประตูเปิดอัตโนมัติโถเอ้ยอัตโนมัติอัตโนมัติโถ ครับ ไปดูกันเลย ก็ขั้นแรกนะครับต้องมี piston ครับมี redstone torch นะครับแล้วก็มี redstone นะครับแล้วก็ นะฮะเป็นแป้นเหยียบครับนี่ stone plate บาบาบานะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับคือบล็อกอะไรก็ได้นะในที่นี้ผมขอใช้เป็น <laughs> บล็อกน้ำแข็งแล้วกันนะครับอ่ะก็ก่อนอื่นเราก็วาง piston ลงไปนะครับอ่ะ เดี๋ยววาง piston ลงไปแล้วก็ ผมลืมแป๊บ นะครับคือน้ำแข็งเนี่ยมันจะวางพวก redstone ไม่ได้ก็เอาเป็นบล็อก stone brick ไปแทนนะครับแล้วก็เราก็วาง redstone torch นะครับ แล้วก็ปิดเพื่อความกลมกลืนผมขอเป็นหญ้าแล้วกันนะครับแล้วก็วาง redstone นะครับ นี่แล้วก็ให้เราวาง stone ไว้อย่างนี้ครับวางไว้2อันแล้วก็เว้น1ช่องนะเว้นตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็วางครับ วางเสร็จก็ stone brick ครับแล้วก็ ขุดนะฮะ2ช่องแล้วก็วาง ครับแล้วก็อย่างนี้ฮะแล้วก็เอาแป้นนะครับแป้นเหยียบนะฮะ เดี๋ยวแป้นเหยียบอย่างนะครับให้เราขุดไว้ตรงนี้นะฮะ2ช่องนะฮะขุดไปฮะ ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลยจริงๆง่ายมากครับก็ขุดไปนะฮะ ก็ขุดจนมันเว้นได้2ช่องครับแล้วก็วางบล็อกนับเอาแล้วกัน1 2นะโอเค1 2แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วถึงเวลาวางวงจรนะให้เราวางต่อมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงประตูเนี่ยตรงที่เราวาง redstone torch ใช่ไหมฮะแล้วก็ขุดไป2ครับแล้วมันก็จะเจอ redstone นะครับ ก็ทำอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันฮะ มันก็จะเจอนี่นะครับแล้วเราก็ทำการกบเลยฮะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อย่าพูดเข้าใจนะ ไม่ได้เร็วเกินไปมั้งนะ น่าจะไม่เร็วเกินไปนะครับ แล้วเราก็วางให้เสร็จนะฮะ แล้วก็วางช่องที่สองครับ นี่ฮะ สามารถกดได้แล้วนะครับ แล้วก็ช้าด้วยนะครับ อ่ะ มันก็จะไม่เกิดปัญหาที่มันจะมาหนีบเราตายนะครับ แล้วก็ไปปงปิดเพื่อนเองแล้วกันนะฮะ ง่ายมากนะครับ ตืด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  ก็เราก็ปิดเพื่อนอย่างนี้ก็ได้ฮะ อ่ะ เราก็ปิดตัวเองนะเพื่อความสวยงามนะฮะ นี่อย่างนี้นะฮะ คือเปิดมามันก็จะดูหรูหราอลังการงานสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างกับหนังบิ๊กซีนีมามาฉายทุย นะฮะ ก็แค่นี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลด Minecraft Pocket Edition 15.0 ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ มีของใหม่เยอะมากครับ ก็มีบาราบาราบาดาบาดู แล้วก็มี ไข่ม้านะครับ แล้วก็มีม็อบ ก็มีไข่อีกหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวอีกนะครับ น่าจะเป็นของวันพรุ่งนี้นะฮะ โอเค ไปตกแต่งอีกหน่อยดีกว่า บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe นะครับ